Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่เซ็กซี่ไฮโลไทยอีกแล้วผู้ชมนะก็อยู่ในหน้าเซ็กซี่บาคาร่าแหละแล้วก็กดไปในเซ็กซี่ผู้ชมนะมันก็จะอยู่ในโหมดลูกเต๋านะจ๊ะนี่เป็นห้องแรกเลยก็ลองกดเข้าไปดูกันนะผม เป็นห้องที่เล่นง่ายเอาจริงเลยนะไอเกมนี้มันเล่นง่ายนะแต่เสียอย่างเดียวคือว่ามันจ่ายไม่หนักเท่าไฮโลไทย แต่สถิตินี่ค่อนข้างที่จะตรงมากอ่ะลองดูตรงหรือไม่ตรงเดี๋ยวลองลุ้นกันดูมา เอาเลยเว้ยตามไหลวะเฮ้ย เปิดนี้มาสูง เอาเลยแม่งงานหยาบแล้วคราวนี้ <laughs> งานหยาบแล้วมาเจอจุดยากอีกด้วยโอ้โหสลับไหมเต็มที่สูงไม้เดียวเนาะ ล่าสุดนี่สูงไม้เดียวแล้วสลับไปต่ำเลยอ้าวตามนั้น <laughs> ตามนั้นก็แล้วกันเอา เฮ้ยต่ำเต็มที่ต่ำไหลสอง ส่วนมากนะส่วนมากนะไม่ไม่ไม่ดูตาตาตาล่าสุดนะ ดูตั้งแต่ต้นเกมเลยอ่านคือว่าอ่านภาพโดยรวมไง มาขอดูแบบเน้นๆก่อนเลย เปิดนี้วัดใจนะจ๊ะอย่าสูงพอ ปื๊บปั๊บปื๊บปั๊บเรียบร้อยเอี่ยวสองห้าอือหือเน้นๆ <laughs> เอาจริงว่ะเฮ้ยสูงไม้เดียวจริงว่ะ เออสูงไม้เดียวเอาว่ะ พอมันตัดสูงไม้เดียวปั๊บมันต้องไหลต่อใช่ไหมล่ะมันต้องไหลต่อหนึ่งไม้ แต่ไอตัวล่าสุดนี่มันไหลมาจนถึงสี่ไม้แล้วแม่งไม่มีจับคู่กับตัวไหนด้วย เวลาอ่านเกมอ่านโดยรวมชมนะอ่านคืออ่านโดยรวมตั้งแต่ต้นเกมมาเลย เห็นไหมต่ำส่วนมากไหลสองไม้นะ ไม่มีที่จะไม้เดียวใช่ไหมล่ะ อย่างน้อยแม่งต้องมีแหละไม้นี้แม่งต้องมี แต่ถ้าสลับไปไม่น่าจะใช่แน่ต่ำแล้วกัน อ่ะ ถ้าสลับนี้ไม่ใช่แน่ว่าต้องไหล มันค่อนข้างที่จะตรงนะไม่เหมือนบาคาร่านะ บาคาร่าหนึ่งต่อหนึ่งจริงครับผมนะแต่อันนี้ก็อ่านง่ายอ่ะเออไฮโลไทยคูณเยอะจริงแต่อ่านไม่ง่ายตัวเกมนี้ มา ปื๊บปั๊บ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 เรียบร้อยสองสองห้าโอ้โหแม่งเบิ้ล เบิ้ลแบบนี้เนี่ยมันอยู่ยากนะจ๊ะบอกได้เลยว่าเบิ้ลอยู่ยากคุณผู้ชมสาดไปนี่เต็มแข้งอะบอกเลยเจ๊งอืม เจอเบิ้ลเจออะไรแบบนี้อย่าไปเที่ยวหาวาน อืม <laughs> มามาซะโดยดีครับผมนะเอาเลยเว้ยเกือบสองหมื่นละ กำไรนี่หลักหมื่นแล้วนะอันนี้ก็แม่งถือว่าอยู่ได้ละ โดยรวมนะตอนนี้ดูโดยรวมแล้วสถิติข้างล่างนะดูไม่เห็นกดดูเต็มจออ่าเต็มที่สองไม้ตัดเปลี่ยนอืมต่ำไหลสองตัดเปลี่ยนไปสูงทันใดนั้น <laughs> เอาละเล่นอย่างฉลาดต้องเล่นแล้วมีกำไรแล้วต้อง save ตลอดคุณผู้ชมนะ นี่ก็ save อยู่ที่หมื่นห้าพัน ใจเอาหวังแค่สองหมื่นแค่นั้นแหละ ถ้าเกิดได้เกินนั้นก็ถือว่าผลพลอยได้แล้วกันมา ตูมไหมเอ่ยหรือจะได้เอาอีกห้าพันไปตามเอาสองหมื่น ปั๊บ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 พลิกกลับมาสวยงามโอ้โหมันเกือบเอี่ยวแล้วนะเมื่อกี้มันพลิกสี่กลับมาโดนนี่อุ้ยสี่สี่ห้า เอาเรื่องโดนเอาดิสองตัดจริงดูดิ สถิติค่อนข้างที่จะตรงมากคุณผู้ชมนะพยายามหาห้องที่มันเล่นง่ายๆหน่อยนะห้องไหนยากอย่าไปเล่นนะจ๊ะเออตอนนี้ก็อยู่ที่สองหมื่นสามก็เอาละกำไรแม่งเกือบเกือบเท่าไหร่ก็หมื่นห้าประมาณหมื่นห้าเนาะก็ไม่เอาต่อละคุณผู้ชมนะก็อย่าลืมด้วยฝากไปกดติดตามด้วยผมนะผมก็ขอตัวลาแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ